ถ้าคุณอายุ 40 ปี คุณปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณจะไม่ใช้แว่นในการอ่านหนังสือใกล้ๆ เพราะคนที่มีอายุ 40 ปีจะมีปัญหาสายตายาวตามวัยเข้ามา คุณจะต้องใช้แว่นในการอ่านหนังสือตัวเล็กๆ ทุกครั้งเวลาที่จะอ่าน แต่ทางกลับกันแว่นที่คุณตัดมา เมื่อไหร่ที่คุณตัดเป็นเลนส์เดียว สิ่งที่คุณจะต้องเจอคือ คุณจะใส่ได้แค่ตอนอ่านหนังสือเท่านั้น เมื่อไหร่ที่คุณอยากจะลุกขึ้นเดิน เมื่อไหร่อยากจะดูทีวี เมื่อไหร่อยากจะขับรถด้วยแว่นตัวนั้น ทุกอย่างคุณไม่สามารถทำได้เลย คุณจะใส่ได้แค่อ่านหนังสืออย่างเดียว แต่ปัญหาเหล่านั้นมันแก้ไม่ยากถ้าคุณมาที่นี่ เพราะที่นี่เราวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำที่สุดในย่านเพชรเกษม และคุณได้ตรวจวัดสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญ Progressive Lens ที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี เลนส์ Progressive ทุกคู่ คุณจะใส่ชัด มองไกลได้ อ่านหนังสือได้ในแว่นเดียวกัน และทุกปัญหาก็จะจบอยู่ในแว่นเดียว ใครอยากได้แว่นที่ตอบโจทย์แบบนี้ มาหาเราได้ที่แว่นอินเตอร์เพชรเกษม 79 เรายินดีแก้ปัญหาสายตาของคุณ ไม่ว่าจะเป็นระยะไกล ระยะใกล้ หรือคุณอยากจะได้กรองแสงเปลี่ยนสีไปในตัว สามารถสั่งทำได้หมดเลย อยากได้แว่นที่ตอบโจทย์ก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ ตรวจวัดสายตาให้ฟรี ให้คำปรึกษาฟรี อยากสอบถาม อยากทดลองใส่เลนส์จริง ก็มาที่แว่นอินเตอร์เพชรเกษม 79 ได้เลยนะครับ